ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดอีกหนึ่งช่วงครับของศึกวอลเลย์บอลซีเล็คทูน่าชิงชนะเลิศนะครับแห่งประเทศไทยประจำปี 2556 ครับ ในประเภทประชาชนหญิงถ้วยกอครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ รายการนี้แข่งขันกันมาตั้งแต่วันที่2นะครับ2 3 4 5 6นะฮะวันนี้ก็เข้าสู่วันที่ 3 ของการแข่งขัน คู่ที่ทำการถ่ายทอดสดนะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติพม่านะครับกับทีมเต็งแชมป์ของรายการอย่าง PEA-ศรีสะเกษฮะ PEA นี้ก็ เก็บชัยชนะมาได้นะครับในการลงสนามทั้ง2นัดนะสบายๆ
ทีม PEA-ศรีสะเกษนะครับ พวกนี้ งานใหญ่นะครับเจอกับไอเดียขอนแก่น
นี่ก็อยู่ในช่วงระหว่างแก้เกมสำหรับทางด้านของทีมสาวพม่า พยายามทำให้ดีที่สุดครับเล่นให้ได้ตามเกมของตัวเองครับ
โรงเรียนสตรีสกวนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมให้แรงเชียร์แรงใจกันนะครับ
เดี๋ยวรอนิดนึงครับก็จะกลับลงมาแข่งขันกันต่อเดี๋ยวดูในเซตที่2ครับจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นบ้างหรือเปล่าสำหรับทางด้าน PEA-ศรีสะเกษเมื่อวานนี้เนี่ยก็จะมีทางด้านจุฑารัตน์บุญตรีพิลานะครับได้รับโอกาสลงมา จารุณีสารนอกครับได้ลงมาเหมือนกันนะฮะ กลับลงเล่นกันต่อในเซตที่2ครับ พม่าวันนี้ก็อยู่ในชุดสีเขียวนะ กลับลงเล่นกันต่อในเซตที่2ครับ PEA-ศรีสะเกษเป็นฝ่ายเสิร์ฟก่อนครับโดยทางด้านของนุสราต้อมคำ ตัวเซตนะครับมืออันดับต้นๆของโลกครับ ถ้าจากการโหวตให้คะแนนนี่ก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกได้ในเวลานี้ อนุมาขึ้นตีลูกนี้ยังดักทางได้ดีครับพม่า จะสวนกลับได้ดีแค่ไหนแม่ตีไม่ถนัดครับต้องประคอง บอลสั้นเร็วลูกนี้ยังติดบล็อก แก้ไขกลับมาครับพม่าโยกไปหัวเสา ตีลูกนี้ก็เบาไปครับไม่พ้นอนุมา สวนคืนจังหวะนี้เหมือนจะแรงครับแต่ว่าน่าจะลงด้านหลังหรือเปล่า ผู้ตัดสินบอกให้เป็นลูกทัชนะครับ ขึ้นนำครับ1-0ครับแต้มแรกของเซตที่2แม่บอลแรกห่างครับตัวเซตนี่วิ่งมา under ครับ หัวเสาอีกครั้งหนึ่งตีคราวนี้โดนบล็อกแล้วออกไปครับ นี่ครับมาแล้วครับเจ้าอุครับจุฑารัตน์มูลตีพิลา ก็เป็นอีกคนที่ตีหนักนะฮะ นี่ครับมีปัญหากับบอลแรกครับสำหรับทางด้านสาวพม่าลูกนี้ล้นต้องยอมฮะแม่ ลอยไปอย่างนี้นี่ ทีมชาติไทยนี่ก็รับไม่ไหวไหมครับโดนตบจ่อๆครับเอมาดาจอครับทุบลงไป ดูอีกครั้งครับ เนี่ยก็ตีลงไปง่ายๆครับ ยังไม่แน่นอนเท่าไหร่ครับจังหวะเล่นของพม่าโดนบอลสั้นอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ คาริน่าคลาวเซอร์ครับตีให้ PEA ขึ้นนำ3-1จังหวะโอ้โหเสิร์ฟแรงมากครับบอลแรกนี่ดึงไม่อยู่ล้นกลับมาเลยครับ สวนคืนกลับมา ไปแย่งกันเองครับผู้เล่นพม่าครับเอมันดามีครับ ตัวรับอิสระพยายามจะสไลด์เข้าไปเล่นบอลนะครับแต่ว่าไป กักจังหวะกับเพื่อนเล็กน้อยทำให้ลูกนี้เล่นต่อไม่ได้ โอ้โหเสิร์ฟแรงมากครับ แล้วสัญญาณผู้ตัดสินบอกลงด้านหลังด้วยนะฮะ เสิร์ฟแรงครับ พอดูมาครับเสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งบอลแรกดึงล้นครับซ้ำคืนบ้างเหมือนกันคราวนี้เป็นทางด้านคาริน่าคลาวเซอร์ ทุบลงไปง่ายๆครับ6-1ก็ต้องเรียกเวลานอกครับทางด้านของพม่า ความผิดพลาดหลักๆในเซตนี้คือการรับบอลแรกครับเปิดไม่ดีครับ ถือว่าเปิดขึ้นนะฮะแต่ว่ามันล้นไปในแดนคู่แข่งตลอดครับก็เลยทำให้โดนรุกกลับมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เสียแต้มไปในที่สุดนะตอนนี้โดนไป6แต้มแล้ว ก็พยายามแก้เกมกันต่อไปค่อยๆปรับกันทีละจุดครับสำหรับทางด้านของพม่า ผมเชื่อว่าอย่างน้อยที่สุดเขาคงหวังจะติด4ทีมสุดท้ายหรือว่าติดเหรียญทองแดงให้ได้ในศึกซีเกมปลายปีนี้นะครับที่เนปิดอร์เมือง เนปิดอร์ประเทศพม่าซึ่งจะเป็นเจ้าภาพนะ ดูแล้วในเมืองในย่านอาเซียนนี่กันหลักๆก็จะมีไทยนะครับมีเวียดนามที่ถือว่าเป็นของแข็งครับ นอกนั้นน่าจะพอได้สู้นะฮะ กลับลงมาเล่นกันต่อ 6-1 ครับออนุมาเสิร์ฟ แหม่ ติดเน็ตครับลูกนี้ต่ำไปหน่อยครับวิถีของบอล2-6พม่านี่ก็เท่าที่ดูนี่ก็ถือว่าเสิร์ฟดีหลายคนเหมือนกันนะฮะ แต่จังหวะนี้ก็เป็นทางจุฑารัตน์อีกครั้งครับขึ้นตีลงไปทางด้านหลังครับ ขยับไปเป็น7-2ฮะ ดูครับลูกนี้นุสลายกมาด้านหลังแล้วเป็นจุฑารัตน์ขึ้นตีครับก็หักข้อมือครับส่งลูกตรงไปด้านหลัง ก่อนลงสนามแข่งขันคู่นี้มีการแลกเปลี่ยนของที่ระลึกกันด้วยครับซึ่งน่าสนใจของที่พม่าให้ทีมชาติไทยเนี่ยขออภัยให้ทีม PEA-ศรีสะเกษเนี่ยเป็นแหวนหยกครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนเครื่องประดับจากพม่าเลยนะฮะ นำมาจากพม่าโดยตรงครับ3-7ครับ โชโชจินเสิร์ฟ บอลแรกรับหลุดนะแม่วิลาวันจังหวะนี้ ดูแล้วบอลโดนแขนเดียวครับ จังหวะบอลตกกระทบนี่น่าจะโดนแขนซ้ายข้างเดียวครับก็เลยบิดออกข้างไป โชโชจินอีกครั้งครับเสิร์ฟ หยอดบ้างลูกนี้แม่ดีเหมือนกันนะใช้ได้ ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มครับถ้าลูกนี้ไม่ฟาวล์นี่สงสัยพม่าจะตกใจเหมือนกันนะจังหวะที่งัดบอล3กลับมา จะมีหลอกด้วยการเสิร์ฟครับไม่ธรรมดาครับทีมพม่าชุดนี้5-7ครับ อีกครั้งหนึ่งอ้าวนี่มีโชคครับ เหมือนจะต่ำนะฮะแต่ว่าเสิร์ฟแรงครับแล้วไปโดนขอบเน็ตก็เลยพลิกฮะ ลูกนี้ถ้าเบากว่านี้นิดนึงเนี่ยมีโอกาสจะพลิกลงแดนตัวเองเหมือนกันนะ เสียจังหวะหมดครับเพราะว่า นุสลาดีดมาตำแหน่งรอเซตนะครับตัวอื่นนี่ก็ถ่างออกไปเพื่อจะรอขึ้นตบเหมือนกัน ฟรีบอลกลับมาครับจุฑารัตน์จะบีบอลสั้นหรือเปล่ายกมาหัวเสาตีฉลับออกไปฮะ แต่ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของ PEA-ศรีสะเกษบอกว่าออกเอง เอาครับขึ้นไปเป็น8-6ลูกนี้ น่าจะทัดหรือเปล่าแต่ผู้ตัดสินก็มองไม่เห็นนะผู้ตัดสินอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ถือว่าดีขึ้นนะมาถึงตอนนี้ครับถือว่า สู้ได้สูสีขึ้นสำหรับทางด้านทีมชาติพม่านะครับ ก็ประชาสัมพันธ์กันไว้ครับจบรายการนี้มี1รายการใหญ่รออยู่ครับไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีก 2013 นะครับ SMMTV ของเราถ่ายทอดสดทุกคู่นะฮะย้ำว่าทุกคู่ แข่งขันกันที่เดอะมอลล์งามวงวานนะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็ควันนิดหนึ่งนะครับ เสาร์อาทิตย์นี้ครับ8 9 10 และ 11 นะครับวันที่ 8 2 คู่ 9 2 คู่ 10 11 วันละ 4 คู่นะฮะ วันที่ 11 นี้พิเศษนะครับและชิงชนะเลิศจะถ่ายทอดสดร่วมกับทางด้านของช่อง7สีด้วยฮะ กลับลงมาเล่นกันต่อนะครับสำหรับพม่ากับ PEA-ศรีสะเกษ สุธารัตน์ครับเสิร์ฟ แม่ลูกนี้บอลแรกมันลึกครับ น่าจะโดนจับพาบอลหรือเปล่าเนี่ยฮะใช่ แต่จังหวะที่ตัวเซตพยายามจะคว้าบอลออกมาจากตะข่ายนะ ลักษณะของมือครับท่าทางในการสัมผัสบอลนี่มันกลายเป็นว่าดูว่าพาบอลขึ้นมานะ7-9ครับเสิร์ฟพลาดครับทางด้านจุฑารัตน์ ก็เพิ่งกลับจากอินโดนีเซียมาได้ไม่นานนะครับก่อนรายการนี้ ถือว่าเสิร์ฟแรงครับผู้เล่นพม่าหลายๆคน ครับจังหวะนี้บล็อกได้ดีครับแล้วไปชนกันนิดนึงต้องแก้ไขกลับมา บอลซานปลื้มจิตแหมสุดปลายมือเหมือนกันครับยังปัดไม่ได้ พม่าสวนขึ้นมาอีกทีหัวเสาดูซานสันเทยกบอลให้เพื่อนครับแม่ แล้วไปเซตติดเน็ตเองครับทางด้านของโมโมซาน10-7ครับวิลาวันเสิร์ฟ บอลแรกดึงมาไม่ดีเท่าไหร่ครับตัวเซตยังขยับเร็วอะ แล้วโอ้ยลูกนี้ตีเปิดมือเยอะครับบอลแรงออกหลังไปเลย เริ่มขาดครับแม่ช่วงแรกนี่จี้กันสนุกแล้ว เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับ คินเตเวยครับลงไปแทนทางด้านของตีตีอ่อง มาแล้วครับพี่น้องจากรุ่นนิสันนอกครับตบชายหาดทีมชาติไทยอีกคนหนึ่งครับถูกส่งลงมาเล่นบ้าง วิลาวันเสิร์ฟ บอลแรกรับมาดีครับปัดเร็วทันที มีเหมือนกันครับทางด้านตัวเซตหมายเลข5ครับบีลาเอเป็นหัวหน้าทีมด้วยฮะ คือบอลแรกมันมาเนี่ยก็ถือว่าตำแหน่งนี้ถือว่าเล่นได้นะแต่ว่าด้วยน้ำหนักของมันที่ค่อนข้างแรงครับก็ปัดเลยดีกว่าครับเป็นแรงส่งไปทำให้ ทีมไทยก็เสียจังหวะด้วย สารสันทีครับลงมาเสิร์ฟ8-11ตอนนี้เสิร์ฟข้ามเนี่ยฮะซานซันทีนี่ก็เสิร์ฟใช้ได้เหมือนกันนะครับลูกนี้มุดไปหน้าจุฑารัตน์เลย ตามมาเป็น9-11แม่ยิ้มครับ ชอบอกชอบใจใหญ่ วันนี้ยังไม่เห็นบอลสั้นสวยๆของซานซานทีเท่าไหร่ฮะ คราวนี้เบาไปหน่อยครับบอลมันมุดติดตะข่าย ได้1แต้มคืน1แต้มครับ 12-9ปลื้มจิตครับลงมาเสิร์ฟ โอ้ยแก้ไขห่างครับลูกนี้ขอข้ามมาก่อน ไหลหลังขึ้นยังดักทางได้ดีครับ หัวเสาจังหวะนี้ติดวิลาวันเหมือนกัน จารุณีมาแล้วตีไม่ถนัดครับโดนบล็อก นุสลาย้ำมาจารุณีอีกทีหนึ่งคราวนี้ไม่พลาดครับ ขึ้นในเหนือบล็อกนะฮะ แล้วก็ลงไปทางด้านหลังครับล้มตัวรับไม่ทันครับเพียวเพียวเวย13-9ไม่แน่ใจว่าที่สนามมีฝนตกลงมาหรือเปล่า นะฮะเพราะว่า <laughs> มีเด็กมาเช็ดในสนามไปหลายครั้งแล้วนะ สังเกตเมื่อวานนี้ที่หลังคารั่วนี่ก็มีการเช็ดอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเกม ไหลหลังไม่ดีอีกแล้วครับ บัตรครับนุสลาเขาดักได้ครับแม่ จังหวะนี้ท่านุสลาออกชัดไปหน่อยครับว่าตั้งใจปัด จังหวะวิ่งเข้าข้างนี่มือชูมาค่อนข้างชัดนะว่าปัดแน่นอนครับเขาก็เลยดักบล็อกไว้ได้ คินเตเวยเสิร์ฟพลิกเน็ตครับยังติดจารุณีไหลหลังคาริน่าฟาดลงไปครับ 14-10ถือว่าสู้สนุกครับพม่าต้องชมครับมาถึงตอนนี้ บอลแรกรับดีด้วยให้สั้นคืนกลับไปเหมือนกันตีลูกนี้ยังติดจารุณี ขออภัยเป็นวรรณาครับงัดมาเมื่อสักครู่ แล้วสวนกลับมาจังหวะนี้จับเป็น4บอลครับจังหวะตบนี่โดนตะข่ายครับไม่โดนบล็อก เปลี่ยนตัวผู้เล่นครับหมายเลข15โมโมมีครับกำลังจะลงมาแทนดีลาเอครับกัปตันทีม เสิร์ฟแม่เสิร์ฟแรงดีเหมือนกันครับจารุณีรับไม่ได้ครับ รับมาหลุดแล้วนี่ครับจังหวะเพื่อนแก้ไขมาให้กตีต่ำไปอีกครับทางด้านจารุณีสารนอก ต้องจูนจังหวะนิดนึงครับจารุณีครับปกติเล่นบนชายหาดไม่ต้องไปขึ้นตี แบบในร่มสักเท่าไหร่ครับบางทีก็เล่นจังหวะ2จังหวะ3แก้ไขไปก็ได้แต้มเหมือนกันเอาพลาดอีกครั้งหนึ่งบอล3ฟรีกลับมา ปล่อยสั้นข้างหลังแหมเขาดักไว้ได้ครับ หัวเสาอีกทีตีผ่านมายังติดบรรณา แล้วจารุณีโยกมาฝั่งซ้ายครับตีติดบล็อกแม่ จารุณีนี่ยังโดนบล็อกเล่นงานครับต่อเนื่องฮะแล้วบอลตกใส่ตัววรรณาดีดไม่ทันครับ ระยะค่อนข้างประชิดตัวนิดหนึ่ง 13-14 ครับ บอลแรกรับมานุสลายกหัวเสาจุฑารัตน์มาแล้วครับ แล้วโอ้โห เสียของครับจังหวะนี้โมโมซาน พยายามจะตวัดบอลเร็วจังหวะ2ไปเลยครับแต่ว่าโดดไม่ดี จารุณีลงมาเสิร์ฟครับ บอลแรกรับเกือบล้นครับเนี่ยนะต้องแก้ไขครับ แต่ว่าโดนจับโอเวอร์ครับ จุฑารัตน์พยายามจะยื่นมือเข้าไปแหย่บอลนะถ้ากับว่าบอลเนี่ยโดนมือของเขาในตำแหน่งที่มันยังอยู่แดนของพม่าครับ ก็เลยโดนจับฟาวล์เป็นการเล่น แดนคู่ต่อสู้ไปครับโอเวอร์ตะข่าย เสิร์ฟดีทีเดียวครับบอลสั้นลูกนี้แก้ไขลงไปครับคาริน่าเคาเซอร์ ตีไม่ถึงกับเต็มครับแต่ว่าก็กดโดนจับพาบอลหรือเปล่าดีใจอย่างนี้ ถ้าเมื่อกี้เป็นแต้มของพม่าจะไม่ใช่เวลานอกทางเทคนิคนะฮะเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่ง เพราะพม่าดีใจเนี่ยเหมือนพวกเขาได้แต้มอะ แต่ถ้าเป็นแต้มของพม่านี่แต้มจะกลับมาเป็น 15-15 นะครับ เมื่อสักครู่นี้ไม่เห็นสัญญาณมือนะแต่ว่าดูจาก action ในการขึ้นเนี่ยอาจจะโดนจับพาบอลนะครับลักษณะมือของคาริน่าคล้ายๆไปกดบอลลงไปอะ แล้วโอ้โหดูความสูงของซานซันเท แก้ไขอีกทีหนึ่งแม่ก็ยังโดนมือครับ แต่ว่าเอาไม่อยู่เสียดาย ตอนนี้เริ่มคึกครับ เวลานอกทางเทคนิคจนได้ครับ 16-15ก็ถือว่าสนุกทีเดียวครับเกมในเซตที่2ครับ เหมือนหนังคนละม้วนกับเซตแรกครับแต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยก็ ไม่สามารถบอกได้เหมือนกันว่าผู้เล่น PEA เนี่ยเขาใส่เต็มสูบมากน้อยแค่ไหนฮะ
ทีมชาติเมียนมานะครับ
พูดถึงศึกไทยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกเนี่ยผู้เล่นจาก PEA หรือว่าพูดง่ายๆว่าผู้เล่นทีมชาติชุดใหญ่นะฮะ ก็จะลงเล่นหลายต่อหลายคนนะครับก็ส่วนใหญ่ก็เกือบทุกคนนะฮะวันนี้ที่ลงสนามวรรณาบัวแก้วนะครับจะสังกัดนนทบุรีร่วมกับจุฑารัตน์มูลตรีพิลานะครับ คาริน่าเคาเซอร์ อัมพรยาผานะครับของอาแบก วัน มาริกากันทองนะครับพรพัฒน์เกิดปราดพวกนี้เนี่ยอยู่ในชื่อสังกัดของนนทบุรีทั้งหมดเดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายจะมีใครลงอย่างไรบ้างครับในโควต้าของทีมชาติ ปลื้มจิตปิยนุชนะฮะสองคนนี้นี่จะอยู่ในสุพรีมแล้วก็จะมีทางด้านน้องเพลียวอีกคนนะครับอัชราพรคงยศ ส่วนวิลาวันนะครับจะกลับไปช่วยทางด้านของนครราชสีมานะครับ ปิยมาศกับนฤมลนี่ยังต้องดูว่าจะเล่นให้ศรีสะเกษหรือเปล่าแต่ว่าที่อยู่ขอนแก่นแน่ๆจะเป็นนุสราต้อมคำแล้วก็ออนอุมาสิทธิรัตน์ 8-11 นะครับซุปเปอร์ลีกครับที่เดอะมอลล์งามวงวาน กลับมาชมเกมกันต่อครับ 16-15 คาริน่าเคาน์เซอร์เสิร์ฟบอลเกือบล้นครับแล้วนี่ฮะ จังหวะนี้บอลแรกมันแรงไปหน่อยครับทำให้ตัวเซตเนี่ยพยายามจะแก้ไขครับแล้วจังหวะก็เลยพลาดไป นี่ซาซันเทก็เดินเข้ามาให้กำลังใจเพื่อนครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็คงจะประมาณว่าไม่เป็นไรเอาใหม่นะฮะ อย่างนี้ชักไม่ดีนะครับ เสียง่ายไปหน่อยครับ 18-15 คาริน่าเสิร์ฟต่ำไปครับลูกนี้ติดเน็ต วันนี้พลาดเยอะนะฮะสำหรับจังหวะเสิร์ฟของผู้เล่น PEA-ศรีสะเกษตั้งแต่เซตแรกที่เราเห็นมาแล้วนะฮะ 16-18 โชโชจินครับเสิร์ฟบรรดาบัวแก้วรับบอลแรกมานุสลายกไปหัวเสาตีลูกนี้ดักไว้ได้ก็จริงแต่แม่ บิดบอลเข้ามาไม่ทันครับ หน้าที่โดนบอลนี่มันเปิดกว้างออกข้างนะก็เลยทำให้บอลก็พุ่งไปทางนั้นแหละ19-16 ครับจุฑารัตน์ เสิร์ฟมาแต้มนี้หัวเสาตีด้วยซ้ายครับถือว่าทางดีเหมือนกันครับทางด้านของโมโมซาน โดยปกติผู้เล่นฝั่งที่ถนัดข้างซ้ายนี่มักจะ ทำแต้มนะ หรือว่าทำอะไรที่ผู้เล่นถนัดข้างขวาไม่ค่อยถนัดเนี่ยเพราะว่า มันอยู่คนละฝั่งกันแล้วส่วนใหญ่ผู้เล่นเวลาซ้อมนี่ก็จะขวาทั้งหมดกันนะ หายากที่จะถนัดข้างซ้ายทั้งทีมหรือหลายๆคน ยังมีปัญหาในเรื่องความแน่นอนครับผิดพลาดง่ายๆอยู่เยอะพอสมควรสำหรับทางด้านของพม่าครับ20-17 ครับถือว่าแต้มเยอะขึ้นกว่าเซตแรกถึง10แต้มด้วยกันครับทางด้านของพม่า วิลวันเสิร์ฟแรงบอลแรกไม่เข้าครับต้องแก้ไขเอ้าไปแย่งกันครับ ประคองเข้ามานิดเดียวครับถ้าตรงนี่ได้แต้มเลยฮะลูกนี้แรงออกไป 21-17 จังหวะนี้ไฮสั้นตีลูกนี้ยังรองไม่ได้ครับจุฑารัตน์ จารุณีแก้ไขข้ามมาหยอดตัดไปก่อนครับ ปลื้มจิตไปแล้วบอลลึกครับแก้ไขได้ดี ลูกนี้ถือว่าบอลมันห่างตัวปลื้มจิตไปหน่อยครับต้องแก้ไข เรียกเวลานอกครับทางด้านของพม่าครับ 22-17 ตอนนี้ตามอยู่5คะแนนด้วยกัน ก็รายการนี้นอกจาก PEA แล้วเนี่ยทีมเต็งก็คงจะไม่พ้น RBAC นะฮะหรือว่ามหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตรวมไปถึงไอเดียขอนแก่นแชมป์ ไทยแลนด์ลีกประจำฤดูกาลล่าสุดด้วย ซึ่งเมื่อวานถ้าใครได้ชมถ่ายทอดสดนี้เราก็มีเทปบันทึกภาพมาให้ชมกันในระหว่างที่รอสัญญานะครับตอนที่หลังคายัง มีน้ำรั่วซึมอยู่ ขวัญใจแฟนวอลเลย์บอลเลยปลื้มจิตถิ่นขาว วิรวันครับเสิร์ฟ บอลแรกดึงมาดีครับยกไปหัวเสาสายอีกแล้วนี่ฮะ โดนบล็อกแล้วเอาไม่อยู่ครับจังหวะตีของโมโมซาน ขออภัยครับเป็นทางด้านของคินเตเวยครับ สำหรับใครที่ชมการถ่ายทอดสดแล้วยังไม่ จุใจนะไปตามชมคลิปย้อนหลังได้ใน YouTube นะฮะเราจะมีการอัปโหลดให้ไว้ได้ชมกันนะครับจากทีมงานครับ อาจจะดูแล้วแล้วอยากดูอีกหรือว่าอาจจะไม่ได้ดูนะครับก็ไปบอกเพื่อนๆฝูงๆได้นะ 19-22 ครับแต้มตอนนี้ สารสันเทเสิร์ฟบอลแรกวรรณาดึงมาครับ ต้องแก้ไขครับนุสลาอันเดอร์ยกบอลมาให้จารุณี พม่าได้บุกตีด้วยซ้าย จังหวะนี้ไม่ถึงกับยากมากครับแต่ว่าวรรณาบัวแก้วไป สองจิตสองใจกับเพื่อนอีกคนที่ยืนตรงนั้นนะ
PEA-ศรีสะเกษขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
เอาครับมีเรียกเวลานอกเหมือนกันครับทางด้าน PEA-ศรีสะเกษ ตอนนี้นำเหลือ2แต้มมา22-20เนี่ยครับดูวรรณาบัวแก้วเนี่ยครับหันไปจ้าเอ๋กับวิลาวันพอดีครับ ก็เลยทำให้พลาดครับ บอลไปตรงจุดเกรงใจนะ ก็วันพรุ่งนี้แล้วก็วันพฤหัสบดียังมีการถ่ายทอดสดทาง SMM TV ของเรานะครับในเวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป กลับลงเล่นกันต่อฮะ ซานซันเทเสิร์ฟ วรรณาดึงบอลแรกมาดีครับนุสลายกมาหัวเสาจารุณีสารนอกครับลูกนี้ได้ตีเต็มฮะ อัดลงไป 23-20
Selection by Myanmar team number 10 Aung number 2 in.
มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นนะครับ พม่าส่งโอมาตันลงมาครับหมายเลข2หัวเสาแก้ไขมาแม่ลูกนี้พลาดไปเองครับ set point นะครับขึ้น 24-20 จะปิดเซตได้หรือเปล่าครับแต้มนี้ปลื้มจิตลงไปเสิร์ฟ บอลแรกรับมาดีครับให้สั้นตียังติดปลื้มจิตปัดเร็วมาจังหวะ2อ้าวไปแย่งกันเล่นครับ เป็นโมโมซานครับเนี่ยครับหมายเลข6ไปโฉบตัดบอลนะครับเลยทำให้ทางด้านของเอมาดามีตัวรับอิสระเนี่ยที่รองด้านหลังเสียจังหวะไปแล้วบอลก็ข้ามศีรษะออกหลังไป จบเซตที่2ครับ PEA-ศรีสะเกษชนะไปได้อีกครับ25-20 เซตนี้นี่ถือว่าสนุกขึ้นครับส่งผลให้ PEA-ศรีสะเกษนำอยู่2-0 เซตครับ ก็ไงเดี๋ยวไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาชมการถ่ายทอดสดกันได้ต่อในคู่นี้ครับช่วงเซตที่3ครับ